เรามาเข้าช่อมาลัยตุ้มที่เราทำกันไว้นะคะ อ่า วัสดุเราก็มีมาลัยตุ้ม ช่อดอกพุดที่เราทำไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ อ่า แล้วตอนนี้พี่ปานจะใช้วัสดุรองใบ มาจาก ก้านอินทผลัมนะ อ่า อันนี้เป็น มิติใหม่ในการจัดดอกไม้นะคะ อ่า เราวางเส้นเลยนะคะ เราทำก้านมา นี่นะคะ ทำรูปแบบนี้ก้านอินทผลัม แข็งสวย อ่า วางนี่นะคะ ดอกแรก แล้วแต่เราจะจัดนะ ให้ลดหลั่นกันลงมา ดอกที่สอง ดอกที่สาม ให้ลดหลั่นกันลงมานะคะ อ่า เราพอได้ขนาดนี้ เราอาจจะล็อกก่อน ล็อกเราก็มีหลายวิธีใช้ลวดเย็บ ใช้ด้ายพันก็แล้วแต่นะคะ ก็แล้วแต่ถนัด อืม คิดว่ารูปแบบนี้สวย อืม ล็อกใบอันนะคะ อืม นี่นะคะ พอเราพอใจแล้ว พอใจแล้วเราเก็บนะคะ เก็บงาน วัสดุเท่าที่เรามีนะ พี่ปานมีต้นอินทผลัมหน้าบ้าน เราก็มาใช้ได้นะคะ แข็งทน อุปกรณ์เรามีพร้อมนะคะ กรรไกรทุกอย่าง อ่า เราดัดได้นะคะ ถ้ากลางเกิน เพราะเราทำจากลวด เนี่ย ของทุกอย่างมีในบ้านเรา อันนี้อินทผลัมในบ้าน ดอกรัก ดอก ดอกมะลิ ในบ้านนะคะ ยิ่งสำคัญเลย ใบเตย ใบเตยนี่สรรพคุณ สรรพคุณเยอะแยะมากมาย ทานก็ได้หอมทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะ อ่า แล้วเรามาทำโบกัน เรามาทำโบกันนะคะ ติด โบก็ทำง่ายๆ เราทำเอง เรามีริบบิ้นผ้านะ จับมาอย่างนี้เลยนะคะ จะเอาริบบิ้นเล็ก ริบบิ้นใหญ่ ริบบิ้นขนาดไหนได้ นี่เลยนะคะ อืม นี่นะคะ ง่ายๆ ง่ายๆ ของทุกอย่างเราไม่ต้องซื้อ เรามีริบบิ้นติดบ้านไว้เลย มีริบบิ้นติด ริบบิ้นติดบ้านไว้เลยนะคะ ไม่ต้องซื้อนะ ง่ายๆ เป็นโบแล้ว นี่นะคะ เป็นโบแล้ว อ่า Amazing ไหม เป็นโบง่ายแล้วค่ะ สองชั้น ตัดเลยนะคะ อืม ตรงมัดเนี่ยเราจะใช้ เป็นลวดหรือเป็นโบก็ได้นะคะ อ่า พี่ปานจะใช้โบนะ เพื่อนๆจะได้ทำเป็นนะ จะสอดเข้าหรือจะทำโบอีกชั้นหนึ่งก็ได้นะ นี่นะคะ แล้วเราก็เอาเชือกมัดด้านหลังเลยนะคะ มัดด้านหลังล็อกอยู่ก็อยู่แล้วนะคะ ค่ะ อ่า เสร็จแล้วนะคะ โบ โบติดช่อดอกไม้ของเรานะคะ อืม